ของเมืองไทยจากที่มีเงิน 300,000 ตั้งต้น เปิดร้าน รับถ่ายรูปให้คู่บ่าวสาวเจ๊งไม่เป็นท่า ทุกวันนี้ผู้ชายคนนี้มีเงินอยู่ในมือประมาณ 3,000 ล้านบาท จากการขายหุ้นโออิชินะ กลายเป็นนักบริหารมืออาชีพ ฉะนั้นคนจำนวนมากที่เห็นอะไรแล้วมองในแง่ลบชีวิตจะติดลบ แต่ถ้าเขาเป็นคนคิดในเชิงบวกชีวิตเขาก็จะเจอแต่เรื่องบวกตลอดเวลา คุณโยมเชื่อไหมว่าทุกสิ่งที่มันไหลเข้ามาหาเรานะ เกิดจากความคิด ถ้าเราคิดบวกสิ่งดีๆจะไหลเข้ามา ถ้าเราคิดลบสิ่งลบๆจะไหลเข้ามา สังเกตสิ ถ้าเราเป็นคนดีนะ คนดีๆจะไหลเข้ามาหาเรา อย่างอาตมาเป็นพระนักวิชาการ คนที่ชอบพระเครื่องนะ ชอบตะกรุดชอบของขลังชอบปลัดอำเภอ พวกนี้ไม่เคยมาหาอาตมาเลยนะ กลัว อาตมา คนที่มาหาอาตมาก็มีแต่ครูบาอาจารย์ นักปราชญ์ ปัญญาชน นักธุรกิจ คนในวงการบันเทิง เยอะแยะไปหมดไหลมาหาอาตมา เพราะอะไร เพราะเราเป็นคนที่ทำอะไรบวกตลอดเวลานะ ถ้าอาตมาทำอะไรลบๆนะ คนลบๆจะมา ฉะนั้นชีวิตของเราจะพบอะไรจะเจออะไรอยู่ที่ว่าเราส่งพลังความคิดบวกหรือลบออกไป ถ้าเราส่งพลังความคิดในเชิงบวกออกไปนะคุณโยมนะ ชีวิตจะบวกตลอด ถ้าเราส่งพลังความคิดในเชิงลบออกไป ชีวิตจะลบขอเล่าถึงตัวอย่างของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอาตมารู้จัก คุณสุทธิชัยหยุ่น คุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ย สมัยก่อนก็ ผมเยอะเหมือนกันนะ แล้วมันค่อยๆร่วงไปเรื่อยๆนะ ร่วงไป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  จนแกหันมาใช้นามปากกาเวลาเขียนหนังสือว่าเดิมเคยดก เดิมเคยดก ผมมันเคยดกอยู่นะ ต่อมา แกเห็นว่า มันร่วงอยู่แล้วโกน พอแกโกนทิ้งตอนนั้นแกดังระเบิดระเบ้อเลย เชื่อไหม ต่อมาลูกชายแกกลับจากเมืองนอกคุณปราบดาหยุ่นนะ โกนผมเหมือนพ่อเลยดังเหมือนกัน ต่อมามาไว้ผม ไม่ดัง คุณสุทธิชัยหยุ่นทุกวันนี้ก็เลยเป็นเอกลักษณ์คนเดียวนะ โกนผมตลอดเตียนเลี่ยนเลยคุณดอม ผู้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จ ออกจากบ้าน แม่และพ่อมีปัญญาแค่ให้เงิน เป็นค่าตั๋วรถไฟ จากหาดใหญ่เข้ากรุงเทพ คุณสุทธิชัยหันไปถามแม่ว่าแม่ แล้วเงินขากลับอยู่ไหน แม่บอกว่าแกไปหาเอาข้างหน้า เชื่อไหม ผู้ชายคนนี้ออกจากบ้านมา และเป็นคนคิดบวกตลอดก่อนจะออกจากบ้าน พ่อให้ไปเรียนภาษาอังกฤษ เรียนก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง และที่บ้านพ่อจะเจ้าระเบียบบาง3 ทุ่มปิดไฟ เพราะจน พอพ่อปิดไฟบนบ้านนะคุณโยมนะสองคนพี่น้องกับคุณเทพชัยหย่อง ถือหนังสือคนละเล่ม เดินไป ที่ถนนของเทศบาล นั่งอ่านหนังสือโดยใช้ไฟของเทศบาล สอบได้ที่หนึ่ง เหลือเชื่อไหม วันหนึ่งมาสอบมาเรียนปริญญาตรีที่เอแบคมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เรียนไม่จบหรอกประมาณแค่ปี2เห็นหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ประกาศรับสมัครนักข่าวภาคภาษาอังกฤษ แกอยากทำงานมากๆเพราะอยากแบ่งเบาภาระที่บ้าน แกรู้ดีว่าถ้าแกเขียนประวัติส่งเข้าไปนะ ไม่ได้รับการพิจารณาแน่นอน แกคิดว่าฉันไม่จบปริญญาตรี ไม่เคยทำงานมาก่อนแต่คิดว่าอยากทำงานช่วยทางบ้านภาษาอังกฤษพอพูดได้ ถ้าส่งใบสมัครไปตกแน่นอนก็เลยเดินเข้าไปขอสมัครงาน พอไปถึง หน้าห้องบรรณาธิการถามว่า คุณมาทำไม ตอนนั้นคุณสุทธิชัยหยุ่นยังเป็นนายนะ อายุแค่20ต้นๆ21 22แค่ปี2เลขาก็ถามว่าคุณมาทำไม ผมมาสมัครงานครับ แล้วคุณนัดบรรณาธิการไว้หรือเปล่าไม่ได้นัดครับ ไม่ได้นัดแล้วคุณมาทำไมเพราะไม่ได้นัดแหละครับผมถึงต้องมา <laughs> แกคิดบวกเลยเอ้า แล้วไม่ได้นัดแล้วคุณมาทำไมเนี่ย ผมอยากทำงาน แล้วคุณทำอะไรมา ผมเรียนหนังสือมา แล้วจบหรือยัง ยังไม่จบ เอ้า ยังไม่จบแล้วคุณมาสมัครทำไม ก็เพราะยังไม่จบนี่ครับผมถึงต้องมา ระหว่างนั้นแกสังเกตเห็นว่า ห้องถัดไปเป็นห้องกระจก บรรณาธิการเนี่ย นั่งทำงานอยู่ข้างใน แกเห็นว่าบรรณาธิการอยู่ตรงนั้นเลขาอยู่หน้าห้อง แกรู้ ว่าแกจะต้องสมัครให้ได้ในวันนี้ไม่งั้นอดตาย ระหว่างเลขาซักแกก็เลยทำเป็นมีเรื่องมีราวอ่ะคุณมาทำไมผมอยากทำงาน แล้วคุณเรียนจบไหมไม่จบ เอ้าไม่จบแล้วมาทำไมผมต้องมา ทำเหมือนกับชีวิตมันจะยุ่งเหยิงนะ บรรณาธิการเห็นท่าไม่ดีเดินออกมา ติดกลับเลย มานี่สิ มาทำไม ผมมาสมัครงานครับท่าน คุณจบอะไรมา ไม่จบครับเอ้า ไม่จบแล้วมาหาพระแสงอะไรเนี่ย ผมอยากทำงาน ออกไป ถ้าท่านไม่รับผมเข้าทำงานผมไม่ออกครับ เอา งั้นแกนั่งแช่อยู่นี่แล้วกัน ครับ บรรณาธิการทำท่าเดินออกไป สุทธิชัยหยุ่นไม่ลุก เอาดิ จะให้คนแปลกหน้ามานั่งอยู่ในห้องทำงานเราได้ไหม เขาไม่ลุกอ่ะ พอเจ้าเด็กนี่ไม่ลุกบรรณาธิการฝรั่งนะกลับเข้ามานั่ง แกคิดว่าแกมีดีอะไรมาสมัครงานกับฉัน ผมเขียนข่าวได้ครับท่าน มีหลักฐานไหม หนังสือของท่านครับ ชอบลงจดหมายของผมบ่อยๆในคอลัมน์ Editor Notes จดหมายถึงบรรณาธิการครับ จริงเหรอ ฉบับเมื่อวานก็ลงครับท่าน ฝรั่งเรียกเลขามาเอาหนังสือพิมพ์มาดูซิฉบับเมื่อวาน เอามาอ่านดูอันไหนของคุณอ่ะ นี่ไงครับ สุทธิชัยหยุ่น น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะ เขียนเอง ครับ ให้แม่เขียนมั้ง แม่ผมอ่านไม่ออกครับ ที่สำคัญแม่อยู่หาดใหญ่ครับ อ่ะ งั้นแกลองเขียนข่าวหน่อยไหม ครับ ท่านให้การบ้านมาเลยครับ นายฝรั่งลุกขึ้นยืน สมมุติว่าวันนี้มีเหตุการณ์ไฟไหม้ อ่ะคุณเขียนเป็นภาษาอังกฤษมา สั่งงานเสร็จนายฝรั่งเดินไป หายไปครึ่งชั่วโมงกลับมา คุณสุทธิชัยลากเอาพิมพ์ดีดของฝรั่งคนนั้นมานั่งพิมพ์ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลขาของเจ้านายฝรั่งนั่งอยู่หน้าห้องชะโงกหน้ามามองแกทำยิง ให้มันรู้ซะมั่งฉันไม่คุยกับคุณหรอกฉันต้องคุยกับนายคุณ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ครึ่งชั่วโมงผ่านมานะ นายฝรั่งกลับมา ท่านครับเสร็จแล้วครับ เฮ้ย อายุเท่าไหร่20ครับ เขียนข่าวได้นี่หว่า ผมเตือนท่านแล้วครับ เฮ้ยแกพร้อมจะมาทำงานเมื่อไหร่ และท่านอยากให้ผมทำเมื่อไหร่ พรุ่งนี้ ได้เลยครับ คุณโยมเชื่อไหม คุณสุทธิชัยอยู่ในขณะที่เรียนอยู่ที่เอแบค ตอนกลางคืนไปลงทะเบียนเรียน สื่อสารมวลชน ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พอรู้ว่าเขารับสมัครงานแล้วเนี่ย ได้เข้าทำงานปุ๊บไปหาอาจารย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไปบอกอาจารย์อาจารย์ครับ ผม เขารับผมเป็นนักข่าวครับบางกอกโพสต์ อาจารย์บอก น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะ ถ้าหนังสือพิมพ์ไทยฉันจะไม่ว่าเลยนะ นี่หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษนะเขารับแก ครับ แล้วแกจะทำไม อาจารย์ครับ ผมว่าผมขอเลื่อนการเรียนของผมไปเป็นภาคพิเศษได้ไหมครับเสาร์อาทิตย์ได้ไหมครับ เพราะวันปกติผมต้องทำงาน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อาจารย์ครับผมขอนะครับ ไม่ได้ ฉันจะ